หม่องนั่งถ่ายรูปจะหลายอยู่ครับ
เนาะ อันเนี้ยมันมันคือเขาต้องแบบ เขาต้องการวิวข้างล่างไง
ครับผม
ว่ามันว่าอัน อันนี้คือมันไม่ได้มีวิวดอกมังหมกไม้ มันเป็นวิว มันเป็นวิวหนาผา
แผ่นดินซื่อ
มันเป็น feel ที่ว่าเป็นเป็นมันเป็น feel ที่ว่า อยากได้วิวทิวทัศน์ไหมทุกคน
ๆครับผม
ตรงเนี้ย เอาว่ามันว่ามันหน่อยหน่อยกิโลเลยจะเฮาจะเฮาไอ้นั่นมานี่มันสิเป็นสองกิโลเลยบ่ เกือบสองกิโลได้ไหมระยะทางหน้าผาเนี่ย
นี่ครับ
แต่แต่จุดตรงปูนน่ะ
เป็นไงครับ
หรือว่าจากจากตรงเขาลงมาจากผา ผาหามหดอ่ะ
ไป สุดพุ่นเลยนะครับ
จนไม่สู้พุ่นละประมาณได้พอสองกิโลอ่ะ
บ่อยู่หรอกครับ
เนาะได้แท้ๆล่ะ
หลายกว่านั้นครับ
ทุกคน มันจะเป็นจุดชมวิวจุดหน้าผาโอ้ยข้างล่างไม่จะปลาไผ่ปลาหวกทั้งนั้นเลยทุกคน
ครับ
เป็นปลาเป็นปลาไผ่หวกนะคะ ลมแห้ง อาจจะได้ยินเสียงแน่บ่ได้ยินเสียงแน่ นี่เขาเขาเดิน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 ป่าจริง ๆ นะคะ เดินป่าเดินหน้าผาเดิน ทุ่งดอกกระเจียวกับไปจน แบบได้ทุกซอกแล้วนะคะ เก็บตกของเมื่อวานนี้ หมู่บ้านนี้เขา เมื่อวานนี้เราเก็บตกยังไม่หมด ก็เลยมื้อนี้มาเก็บตกอีกรอบนึง นะคะ เดี๋ยวช่วงกินข้าวเสร็จ อ่า ลงไปเดินไปหาเบิงอหย่างก่อนน้ำตก เออเผื่อมันได้ ไปวิวงามๆฟิวสวยๆจักหน่อย บรรยากาศดีๆสักหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่า ไม่ไม่ร้อนนะคะ บ่ร้อนหรอกก็บ่มีอุปสรรคในการที่ว่าฝนตก มันบดอยู่ มันบดอยู่แต่ว่า บดฝนบดตกไหม มันตกยามเมื่อคืน ยามมื้อเว้นเราก็เลยได้ ได้มาย่างได้สบายสบายเย็นเย็น แล้วตอนเช้าๆเราก็ได้ เขาได้หยังเขาได้ วิว ได้วิว น้ำหมอกน้ำค้างคน เหมือนอยู่เมืองนอก ต้องไปหาเราก็ต้องไปหาไอ้ ก็ต้องไปหา feel แบบเมืองนอก ไก่เลยอยู่เมืองไทยก็ได้นะคะ ฉันอยาก ฉันอยากมาคุณอ่ะ มันภูกระดึง เหมือนภูกระดึงเหมือนภูทับเบิก กล้าไปนางบ่จังสัน <laughs> โอ้ไปนางดอกยัด ยัดหนามืด เนี่ยจะงอนเห็นไหมจะงอนยังสิ นางย้อนขามันปะ
ครับ
เนี่ยทุกคน เนี่ยจะงอนหน้าผาอย่างเงี้ยใช่ไหม เนี่ยไปนั่งหย่อนขา โอ้เก็บบนจากนางอยู่วะจากนางให้กระโปรงปีเวอร์เวอร์เยอะต่อ <laughs> ย่านนามืดว่ามันยังได้มันเป็นเป็นชะง่อนผาออกไปเห็นไหม
ย่างมาไกลเลยเด้
เออแล้วแล้ววันนี้เดินเดินไกลแล้วด้วย ย่านเป็นย่านเป็นย่านเป็นวินถ้าเราไปนั่งตรงชะง่อนหน้าผาตรงนั้นใช่ไหม ย่อนขาลงไปใช่ไหม โอ้ยได้ feel แบบสุดๆเลยแต่ว่า บกล้าลมก็ลมแห้งแห้งทุกคน เราเบิ่งดูต้นไม้นะมันเกิดมาตะวันใดเนี่ยมันจับได้เลยเนี่ยเห็นไหมอยู่ติดกันเลยกับต้นไม้
ครับเบิ่งเห็น
นะ โอ้พระเจ้าจอด งามแห้ง อู้นไอไอจุดชมชมวิวตรงเนี้ยสกายวอล์กอันที่เขาถ่ายเมื่อเช้านี่ เออเดี๋ยวจ้องก็ไปเก็บตกอีกรอบนึงเพราะว่าเมื่อเช้ามันมืดมาก
ครับ
เมื่อเช้านี่บ่
ทั้งมืดทั้งตก
ใช่เมื่อเช้านี่บ่ได้หยังเลยได้แต่
ย่อยปกเป๊กปกเป๊ก
ได้แต่แต่น้ำหมอกกับน้ำค้าง น้ำหมอกนี่ก็คือ อันอันมันเป็นควันหมอกน้ำค้างก็คือมันย่อยตกปกปกใส่เฮาหรอหัวเปียกเบิดไหม แล้วทุกคนชะง่อนชะง่อนหน้าผาเป็นมาเยอะมากเลยถ้าผู้ใดใจกล้านะไปนั่งแล้วก็ หย่อนขาหรือว่าไปยืน เซลฟี่นะคะได้แบบสวยงามมากทุกคนเอ้ยสวยงามสวยงาม อันนี้คือจุดชมชมวิวหน้าผานะคะ ไป ใส่แว่นตาบ่ได้ดอกมือนี่ใส่แว่นตาดำบ่ได้บ่พี่น้อง บ่เห็นหง บ่เห็นหงเพราะว่ามันมืด มันมืดเร็ว วันนี้ วันนี้ไอ้ไอ้จุดข้างบนนี้ไม่ค่อยเยอะ อามอาม เอาเบิ่งดูนี่แมันเขาตัดหญ้าพ่อหรือมันเขาเก็บมาถิ่มเนี่ย เก็บให้แน่เนี่ยเก็บหาเอาให้แน่เนี่ยแข็งแข็งอยู่นี่ แสดงว่าเขาเอามาถิ่มเนี่ย
อันเขาหมายไว้นี่เขาเก็บเบิดเลย
ใช่ไหม
แม่นเขาหมายไว้นี่ เฮ้ยอยากตีมือท่านนี้
คุณน่ะขาวลากอยู่พุ่น เฮ็ดแป้งขาวเฮ็ดขาวแป้ง
มันเป็นเดียวหาอยู่อันเขาหมายไว้มันคือบ่หยังอย่างกัน
อ๋อเจ้าของเอาวางไว้ข้างทางโพด คนมันก็เหลียวหาคือกัน เหลียวหาก็รู้อยู่ว่าเหลียวหาแต่ว่าตัวเองเอาออกไปไม่ได้เนาะ วันนี้ก็ถือไปแน่ก็บิดถีบจ่อย ประมาณนั้นเอออันนี้ รถเหลียวเขียวงอนะคน เป็นก้อนหินลงไป นั่นเห็นบ่แม่นนี่ยังนะขาวๆบ่แม่นเห็ดเอามาถิ่ม
เล็กน้อยแล้วมันเอามาเล่นนี่
เห็ดเด้เนาะเห็นบ่มันดอกไม้มันหยังเห็ดเหรอเว้ย
เม็ดเนี้ยมันมีดอกเนี่ยครับข้างล่าง
ขาว เก็บขึ้นมาถิ่ม
ว่าอันเขาหมายไว้นี่ก็มีแต่ดอกมันงามมีแต่น้อย
น้อยน้อยตุ่มๆไปไงนั่นนะน้อยโอ้ เสียใจดิว่า
มือแล้วก็ระวังหินที่
อีหนึ่งก็ อีหนึ่งก็ถือกล้องแต่ว่าหังตาแต่คนเดียวเบิ่งหยัง
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นแล้วว่า อืม ระวังทางลาดชัน น่ะจุดชมวิวเนี่ย เฮ้ย
คุณจะไปกันนี่ครับ
ไปขึ้นไป ไปไปละ
เอาวะเก็บภาพพวกกัน
นะ
เอาภาพบ่
คุณไปเก็บ
อ๋อสกายบอกแล้วเนาะ
ไปเก็บ ไปไปเก็บบนไหนนั่นเขา
ไปบอก
เออสกายวอล์ก มันเสามันบ่ได้สวยปานใดปะ เพราะว่ามันมืด เสามันมืดกินข้าวกันยังค่อยไปท้ายท้ายแล้วเขาจังลงไป ข้าวเที่ยงก่อนทุกคน ทางยางขึ้น บันไดสาวยังก่อน สาวลาวบันไดกระชากไว
เอาลาประชาใจ
สาวลาวกระชาก สาวลาวกระชากไว สาวลาวกระชากไว้ปะนะเดี๋ยวมันก็หมุนไปก่อน ย้อนแสงมันดับทุกคน สมาทางนี้ สาวลาวกระชากไว วันนี้ออกจาก ออกจากจุดเช็คอิน เจ็ดโมง เจ็ดโมง กินกาแฟมาสั่ง กินกาแฟกินอาหารว่าง เสร็จก็ พากันขึ้น ขึ้นรถมา นี่เด้อเป็นอย่างเพิ่นคือว่าสาว เป็นอย่างเพิ่นคือว่าสาวลาวกระชากไว้ นี่ เดี๋ยวไปหอเดี๋ยวเยี่ยบนสุดท้ายให้เบิ่ง เป็นอย่างคือได้สาวลาวกระชากไว้ เพราะว่า มันชัน นะมันชันมันนี่ ต้องจับ ต้องจับเล้าบันไดขึ้นนะทุกคน เพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่า สาวลาวกระชากไว้ อุ้ย กล้องอีสันก็เป็นแนวนั้น กล้องอีสันก็เป็นแนวนั้น นะทุกคน เห็นไปสาวลาวกระชากไว้ คนก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ หน้านี้ก็จะเป็น